สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่นนท์รถดัมซิ่งก็มา แต่งรถ เสริมหล่อให้เจ้าขุนเงินนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จเลย อันนี้คือเสริมหล่อนะคะ แบบใหม่ เป็นปากเป็นปาก
ใจเย็นวัยรุ่น
แล้วก็ไฟท้าย
ใจเย็นวัยรุ่น
ไฟท้ายใหม่ แต่ว่ารถต้องไปล้างก่อนนะคะ ทั้งวันเลยวันนี้ อันนี้มันน่าจะมีไฟนะ หรือเปล่า
ปาก
มันมีไฟไหม
นี่ยังไม่ได้ต่อ
มันเป็นปากมาสด้า ปาก ปากเจ้าขุนเงิน นี่นะคะ เสริมหล่อให้ลูกชาย อืม คือข้างหน้าก็เออสามารถบังลมได้ นี่เหมือน อ๋อหรือว่ามันเป็นอย่างนี้นานแล้ว แต่ไฟนี้น่าจะยังไม่ติด เพราะว่ายังไม่ได้ต่อหรือเปล่า หรือว่ามันติดเลย รวมๆแล้วก็หล่อเท่อะครับ
เก็บไปใส่หลังรถเดี๋ยวไปใส่หมวกให้หนู
เก็บของแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประโคนชัยกันนะคะ มาสองคันนะ คันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาคันนี้มา ค่ะ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะคะ นี่นะคะ เจ้าขุนเงินเสริมหล่อ ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ